Flashcards คือเครื่องมือช่วยจำคำศัพท์ที่ทำให้จำได้ไว โดยไม่ต้องท่อง เริ่มแรกนักเรียนจะเห็นคำศัพท์และประเภทของคำศัพท์อยู่ในวงเล็บ พร้อมกับได้ยินเสียงอ่าน2ครั้งติดๆกัน แบบนี้ครับ
Reimburse, reimburse.
หลังจากนั้นนักเรียนจะมีเวลา 3 วินาทีในการคิดและพูดคำแปลภาษาไทยของคำศัพท์คำนั้นออกมา เมื่อครบ 3 วินาที นักเรียนจะเห็นรูปเฉลย และได้ยินเสียงคำแปลแบบนี้ ใช้เงินคืน ทำแบบนี้ไปจนจบคลิป เมื่อจบคลิปแล้วให้นักเรียนฟังวนซ้ำจนกว่าจะจำได้ทุกคำ โอเค เมื่อเข้าใจแล้วไปเริ่มกันเลย
Add, add.
เพิ่ม
Agreement, agreement.
ข้อตกลง
Approve, approve.
อนุมัติ
Available, available.
ใช้ได้มีอยู่
Banquet, banquet.
งานเลี้ยง
Bill, bill.
บิล วางบิล
Borrow, borrow.
ยืม
Bottom, bottom.
ส่วนที่ต่ำที่สุด
Charge, charge.
คิดราคา ชาร์จไฟ ค่าใช้จ่าย หน้าที่
Colleague, colleague.
เพื่อนร่วมงาน
Committee, committee.
กรรมการ
Contact, contact.
ติดต่อ การติดต่อ
Cost, cost.
ราคา ค่าใช้จ่าย
Deadline, deadline.
เส้นตาย ขีดจำกัดเวลา
Delay, delay.
ล่าช้า ความล่าช้า
Depend on, depend on.
ขึ้นอยู่กับ
Document, document.
เอกสาร บันทึกข้อมูล
Draft, draft.
ร่าง
Find out. Find out.
ค้นพบ
Flyer. Flyer.
ใบปลิว
Formal. Formal.
เป็นทางการ
Get to. Get to.
ไปถึง
Interview. Interview.
สัมภาษณ์ การสัมภาษณ์
Join. Join.
เข้าร่วม เชื่อม
Leave. Leave.
ออกไป ทิ้งไว้ วันหยุดงาน
Make it. Make it.
ทำสำเร็จ
Mind. Mind.
รังเกียจ ถือสา จิตใจ
Negotiation. Negotiation.
การเจรจาต่อรอง
Offer. Offer.
เสนอให้
Order. Order.
สั่ง คำสั่ง
Organize. Organize.
จัดระบบ จัดตั้ง
Prefer. Prefer.
ชอบมากกว่า
Presentation. Presentation.
การนำเสนอ
Projection. Projection.
การคาดคะเน
Proofread. Proofread.
อ่านตรวจทาน
Record. Record.
บันทึก ข้อความที่บันทึก
Repair. Repair.
ซ่อมแซม การซ่อมแซม
Responsible. Responsible.
รับผิดชอบ
Retire. Retire.
เกษียณอายุงาน
Return. Return.
กลับคืน การกลับคืน
Review. Review.
การทบทวน ทบทวน
Revise. Revise.
แก้ไข ตรวจแก้ไข
Session. Session.
ช่วงการประชุม ช่วงเวลา
Ship. Ship.
ขนส่งทางเรือ
Status, status.
สถานะ
Submit, submit.
ยื่น ส่ง
Subscription, subscription.
การลงชื่อเป็นสมาชิก
Supply, supply.
สิ่งของเครื่องใช้ จัดหาจัดส่ง
Take over, take over.
รับช่วงต่อ ซื้อกิจการ
Utility, utility.
ประโยชน์ใช้สอย